วิดีโอนี้เรามาพูดถึงประเด็นหลังดูจบซีรีส์เรื่องตลกหกเก้ากันครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ รีวิวแบบไม่ spoil สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือโครงเรื่องที่ธรรมดาแต่ทำให้ไม่ธรรมดาด้วยการเชื่อมโยงเรื่องราวของตัวละครทุกคนให้มาบรรจบกันซึ่งเราสามารถมองได้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นความจงใจก็ได้หมดทว่าในฐานะคนดูเราก็รู้สึกได้นะครับว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่มันจะมาชนกันแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะเรื่องตลกหกเก้าก็จะสะท้อนจากชื่อเรื่องแล้วละครับว่าโอกาสที่เลขหกจะกลายมาเป็นเลขเก้ามันก็ทำง่ายๆด้วยการกลับหัวแต่นัยยะของตัวเลขทั้งสองนั้นย่อมไม่เท่ากันสิ่งเล็กน้อยอาจจะนำไปสู่เรื่องใหญ่โตความไม่ใส่ใจในการแก้ไขเรื่องง่ายๆก็อาจจะนำไปสู่การสูญเสียมากมายในอนาคตหรือแม้แต่เสียงโทรศัพท์ดังแค่กริ๊งเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เช่นกัน เรื่องตลกหกเก้ามีด้วยกันหก episode นะครับแต่ละตอนจะมีความยาวประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีซึ่งก็จะเป็นการขยายเรื่องราวจากภาพยนตร์ต้นฉบับในชื่อเดียวกันที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตอนนั้นก็จะเป็นคุณหมิวลลิตาปัญโยภาสมารับบทเป็นตุ้มส่วนผู้กำกับจะเป็นท่านเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือคุณเป็นเอกรัตนเรืองความยาวที่เยอะขึ้นจากความเป็นภาพยนตร์มาเป็นซีรีส์ก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงตัวละครแต่ละคนได้มากขึ้นอีกทั้งยังมีองค์ประกอบใหม่ๆเข้ามาเสริมเติมแต่งให้เรื่องราวมันน่าสนใจ นอกจากนั้นด้วยการขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องตลกนะครับมันก็จะมีบทหรือว่าฉากบางฉากที่ปล่อยมุกตลกให้เราได้ขำไปกับเหตุการณ์นั้นๆแม้บางครั้งจะเป็นตลกร้ายและความฮาผ่านการเสียดสีสังคมแต่มุกตลกเหล่านี้ก็สร้างสีสันและสร้างซีนจดจำให้เราได้ดีเลยครับเกี่ยวกับข้อสังเกตผมมองว่ามันจะมีช็อตที่มีความเหนือจริงอยู่บ้างณตอนที่เราเจอกับประเด็นนั้นๆในครั้งแรกครับแต่ว่าพอมันถูกย้ำเรื่อยๆเราในฐานะคนดูก็จะเริ่มปรับตัวและปรับ mindset ให้คล้อยตามไปกับหนังได้ครับและอีกเรื่องก็คือมันจะมีช็อตที่ดึงช้าบ้างเช่นบางช่วงบางตอนที่ตัวละครกำลังทำอะไรบางอย่างกับสถานการณ์ตรงหน้าการนำเสนอก็จะปล่อยให้การกระทำนั้นมัน run ยาวๆไปจนบางทีเราก็รู้สึกว่าอยากให้เขาเข้าประเด็นในเรื่องราวที่จะเล่าได้สักทีโดยสรุปเรื่องตลกหกเก้าสนุกเลยครับใครชอบหนังแนว thriller ที่มีความหม่นหมองแต่ว่าแฝงไปด้วยตลกร้ายกับบทสรุปฉากไคลแม็กซ์ที่ตราตรึงรับรองว่าชอบแน่ๆเอาล่ะต่อจากนี้จะเป็นเนื้อหาที่มีการ spoil แล้วนะครับย้ำอีกทีว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็กดหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนดูจบแล้วมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเราเจอข้อสังเกตอะไรรวมไปถึงนัยยะของตัวละครแต่ละคนว่าพวกเขาสะท้อนแง่มุมอะไรกลับมาให้เราบ้าง ผมเริ่มจากตุ้มกันแล้วกันนะครับตุ้มเป็นตัวละครเอกที่มีบทพูดไม่เยอะตัวตนของเธอจะนำเสนอแฝงมากับการกระทำและสิ่งต่างๆรอบตัวรายละเอียดเท่าที่ผมจับใจความได้เกี่ยวกับ character ของตุ้มมีตามนี้นะครับเธอไม่ได้แสดงอาการเสียใจออกมาชัดเจนนักในตอนที่รู้ว่าตนเองโดนให้ออกจากงานทว่าจะเป็นมวลความรู้สึกผิดหวังท้อแท้ที่กดทับอยู่ในใจ ตุ้มมีปืนเก็บเอาไว้ในห้องด้วยนะครับแต่ว่าปืนกลับไม่มีกระสุนและเธอเสมือนกับว่าตั้งใจจะจบชีวิตตัวเองแต่ภาพที่เธอทำสำเร็จก็เหมือนจะเป็นภาพที่ปรากฏในความฝันตอนที่เธอหลับ เมื่อพบว่ากล่องที่มาส่งหน้าห้องมีเงินล้านเก็บไว้เธอจึงติดต่อไปหาฝนข้อสังเกตก็คือณตอนแรกฝนจำเสียงตุ้มไม่ได้ครับผมไม่ชัวร์ว่าเป็นเพราะฝนกำลังง่วงๆเบลอๆหรือว่าทั้งคู่ไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ยังไงก็ตามถ้าอ้างอิงจากจดหมายของเพื่อนอีกคนที่ย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์จดหมายฉบับนี้ระบุวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบ นะครับใจความเขียนบอกว่าไอ้ตุ้มเม้งเป็นไงมั่งแกหายหัวไปเลยนะมีผัวเหรอเมื่อคืนฝันถึงแกฝันว่าแกย้ายบ้านไปอยู่ริมทะเลเลยเขียนมาถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงที่นี่แม่งหนาวโคตรๆกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก็เกือบเที่ยงแล้วพอบ่ายสี่โมงแม่งก็มืดแล้วคิดถึงแกว่างๆก็เขียนมาคุยกันแล้วอย่าหายไปเฉยๆอยู่ที่นี่มันเหงาคิดถึงแกเสมอโปสการ์ดฉบับนี้บอกข้อมูลกับเราสามเรื่องนะครับข้อแรกก็คือตุ้มมีเพื่อนที่สนิทมากๆที่ย้ายไปอยู่ฟินแลนด์จากนั้นเธอก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับเพื่อนคนนั้นด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของเธอครับการห่างหายจากเพื่อนก็เลยเกิดขึ้นกับฝนด้วยอีกคนหรือถ้าไม่ใช่เหตุผลนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เพื่อนรักคนแรกได้ย้ายจากไปคงทำให้ตุ้มผิดหวังและก็เสียใจกับเรื่องนั้นมากท้ายสุดเธอจึงไม่อยากผูกพันใกล้ชิดกับใครอีกก็เป็นไปได้เพราะถ้าว่ากันตามตรงนะครับตุ้มก็มีเจตนาที่ดีกับฝนนะโดยเฉพาะในตอนที่เธอพยายามจะช่วยชีวิตฝนนั่นเอง ข้อที่สองมันจะมีฉากที่ลูกน้องของเสี่ยโต้งงัดห้องเข้ามาเขาจะเจอภาพตุ้มกับเพื่อนติดอยู่บนตู้เย็นซึ่งผมคิดว่าเพื่อนคนนี้นี่แหละครับที่ย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคำอธิบายให้เรานะครับว่าทำไมตุ้มถึงเลือกบินไปที่ประเทศนี้ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับตุ้มก็คือเธอจะมีซีนที่พยายามขังแมลงวันไว้ในแก้วเธอไม่ได้สนใจหรือว่าตอบโต้คนโรคจิตที่โทรมาหนังสือในห้องของเธอก็ดูจะเป็นหนังสือแนวปรัชญาและการให้กำลังใจนะครับเช่นหนังสือในชื่อเล่มเราต่างขมขื่นพอกันหนังสือเจ้าชายน้อยหรือว่าจะเป็นหนังสือเจ็บนิดเดียวเดี๋ยวก็เช้าจากนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงสรุปในตอนท้ายเราจะพบว่าความพยายามจะแก้ปัญหามากมายโดยตุ้มแต่ว่าสุดท้ายเมื่อกลับมาที่ห้องเธอก็พบกับกองศพจะหนีออกนอกประเทศก็ไม่กล้าอีกแล้วเนื่องจากหน้าสนามบินมีตำรวจมาประจำการอยู่ซึ่งผมก็คิดว่าบางทีตำรวจน่าจะไม่ได้มาตามจับเธอก็ได้นะครับแต่อาจจะมาเพราะเหตุผลอื่นสิ่งที่ตุ้มต้องเผชิญมาตั้งแต่ต้นเรื่องทำให้เธอได้ข้อสรุปกับตัวเองนะครับว่าตั้งแต่มีเงินก้อนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตมันทำให้ชีวิตของเธอต้องเจอกับความวุ่นวายและปัญหาต่างๆนานาเธอจึงตัดสินใจทิ้งเงินนี้ไปซีนที่เธอได้หลับตานอนที่โรงแรมข้างทางมันจะมีภาพอดีตที่แสดงให้เห็นว่าเธอย้อนกลับไปคิดถึงวันที่เธอได้เงินตอนนั้นถ้าเธอยืนกรานแบบเดิมว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินก้อนนี้เรื่องต่างๆก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นภาพกระเป๋าที่จมกองเลือดจึงเป็นภาพที่สื่อถึงความตายที่มาจากเงินที่เธอพยายามคว้ามันมาเป็นของตัวเองตุ้มจึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่เธอเลือกผิดพลาดนะครับจากนั้นเราจะได้เห็นภาพของเธอในวัยเด็กณตอนที่เธอยังอยู่กับครอบครัวหญิงสาวร้องไห้ออกมาเสมือนเป็นการบ่งบอกอีกว่าการเลือกแยกตัวออกห่างจากครอบครัวก็น่าจะเป็นตัวเลือกในชีวิตที่เธอทำผิดพลาดไปเช่นกันทั้งนี้เรื่องราวก็ไม่ได้เฉลยนะครับว่าตุ้มแยกทางกับครอบครัวด้วยสาเหตุอะไรเท่าที่ผมบอกได้ก็คือเธอไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กแล้วเธอก็ยังทำในสิ่งที่เป็นข้อห้ามด้วยฉะนั้นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับตุ้มผมก็เลยมองว่าเธอใช้ชีวิตมาอย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่ที่ห่างเหินจากคนในครอบครัวครับเธอมีเพื่อนสนิทที่เป็นเสมือนแสงสว่างในชีวิตแต่เมื่อเพื่อนย้ายไปอยู่ต่างประเทศความโดดเดี่ยวก็กลับมาอีกครั้งในขณะเดียวกันเธอก็ต้องเรียนรู้วิธีจัดการกับความรู้สึกเสียใจที่เกิดขึ้นไปพร้อมกันตุ้มก็เลยเป็นคนเก็บงำความรู้สึกของตัวเองได้ดีทว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเธอไม่เสียใจครับแต่ตรงกันข้ามเลยหญิงสาวคนนี้เปลี่ยนไปด้วยความอ่อนไหวความเหงาและความโหยหาช่วงเวลาแห่งความสุขเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามานอกจากจะเป็นเสมือนสิ่งที่กอบกู้ชีวิตของเธอในช่วงนี้แล้วมันยังอาจเป็นปัจจัยที่จะทำให้เธอได้ไปเจอเพื่อนรักอีกครั้งด้วยนั่นเอง มาพูดถึงฝนกันบ้างนะครับนัยยะที่แฝงมากับตัวละครนี้ก็คือแง่มุมความรักของเธอครับฝนหมายมั่นว่ากี้จะเป็นคู่แท้เพราะว่าหมอดูฟันธงมาแล้วว่าคนนี้เนี่ยแหละที่จะเป็นเนื้อคู่ของเธอในทุกๆชาติทีนี้เมื่อกี้ทิ้งไปฝนก็เลยฆ่าตัวตายเพราะรับกับความสูญเสียนี้ไม่ได้ทว่าตุ้มก็เป็นคนมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันเวลาครับข้อสังเกตก็คือในตอนที่อยู่ในโลกหลังความตายฝนบอกกับคุณป้าเจ้าหน้าที่คัดกรองวิญญาณว่าเธอไม่อยากกลับไปอีกแล้วการกระทำนี้จึงตีความได้สองอย่างนะครับข้อแรกก็คือฝนเสียใจมากๆก็เลยไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตอีกหรือข้อที่สองก็คือเธอยังเชื่อหมอดูว่าถ้าชาตินี้ไม่ได้คู่กับกี้ชาติหน้าก็อาจจะเป็นไปตามที่หมอดูบอกก็ได้เธอก็เลยอยากข้ามไปชาติหน้าเลยครับเพื่อที่จะได้เจอกับรักแท้ที่วาดหวังเอาไว้ คันชิตเจ้าของค่ายมวยกับเสี่ยโต้งก็มีบริบทคล้ายๆกันนะครับคือเป็นคนที่มีผู้ติดตามมีบารมีมีคนรู้จักเยอะและดูเป็นคนน่าเชื่อถือพูดจาน่าฟังทว่าเบื้องหลังของทั้งคู่ก็มีความดำมืดมีกิจการผิดกฎหมายและมุ่งหวังทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตนเองซอนนี่สำหรับผมเป็นตัวละครที่มีความ contrast มีความสุดโต่งในเรื่องต่างๆจะเล่นบทโหดก็โหดแบบสุดๆครับจะซ่าก็ซ่าแบบไม่สนใครแต่บทจะยอมก็ยอมแบบง่ายๆเลยหรือว่าจะเป็นลูกของเขาที่เห็นพ่อทำเรื่องเลวร้ายก็มีพฤติกรรมเลียนแบบโดยที่ซอนนี่ก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก ทัดเดอะแรปเปอร์เป็นตัวละครวัยรุ่นที่สะท้อนแง่มุมของคนที่คิดถึงแต่เรื่องตัวเองครับทว่าซีนที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือตอนที่เขาทะเลาะกับช่างสักเรื่องลายสักที่สะกดอักษรผิดมันบ่งบอกถึงการพยายามหาเหตุผลเพื่อทำให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทั่งสุดท้ายก็เกือบจะฆ่ากันตายทว่าการสู้กันของตัวละครทั้งสองคนนั้นรายล้อมไปด้วยคนในห้องที่ไม่ได้สนใจสิ่งที่สองคนนี้ทะเลาะกันฉากนี้จะเป็นเหมือนการสะท้อนสภาพสังคมโดยรวมเหมือนกันครับที่ตอนนี้มันจะมีกลุ่มคนหรือว่าตัวบุคคลที่ออกมาตอบโต้กันด้วยประเด็นข้อพิพาทต่างๆในสังคมทว่าก็จะมีกลุ่มคนอีกส่วนที่ไม่ได้สนใจกับเรื่องเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย หมวดจรเป็นตัวละครที่สะท้อนถึงคนที่คาดหวังความสำเร็จนะครับเตรียมการทุกอย่างมาเป็นอย่างดียอมแม้แต่เอาชนะความตายเพื่อกลับมาสานฝันของตัวเองแต่สุดท้ายก็มาตกม้าตายด้วยกิเลสในหมวดหมู่ที่ก้าวข้ามยากที่สุดนั่นก็คือกิเลสเรื่องเพศเรื่องราวของหมวดจรจึงเป็นการเสียดสีสังคมไปยังคนที่คิดการใหญ่คนที่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ปักธงเอาไว้อย่างชัดเจนถ้าจะไปให้ถึงความสำเร็จก็จะต้องยึดมั่นและก็เข้มแข็งต่อสิ่งยั่วยุต่างๆให้ดีๆครับกลับกันนะครับคุณจิ๋มแฟนสาวของหมวดจรที่พื้นฐานเป็นคนจิตใจดีแต่สุดท้ายก็โดนเพื่อนเสี้ยมจนทำให้ตัดสินใจทำเรื่องเลวร้ายคุณจิ๋มจึงเป็นตัวละครที่ต้องการเสียดสีไปยังคนที่ถูกเพื่อนยุได้ง่ายด่วนสรุปไม่รอบคอบและปล่อยตัวเองไปจนถึงขั้นที่อาจจะนำพาชีวิตไปสู่หนทางแห่งการตกต่ำโดยที่เพื่อนเหล่านั้นไม่ได้มารับผลของการกระทำใดๆเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งการยั่วยุเหล่านั้นอาจจะเป็นการพูดส่งเดชไปเรื่อยก็ได้ครับทว่าคนที่รับฟังและคล้อยตามได้ง่ายก็อาจจะไปทำจริงบทเรียนที่เราได้จากตัวละครนี้จึงเป็นเรื่องของการระมัดระวังคำพูดการไตร่ตรองและทบทวนสถานการณ์ต่างๆให้รอบด้านก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไป ต่อมาคนที่ไม่พูดไม่ได้จริงๆก็คือพี่สมพันธ์ทองดีครับตัวตึงประจำซีรีส์ที่แม้จะทำงานให้กับเสี่ยโต้งทว่าพื้นฐานของพี่สมพันธ์ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายเขายอมเปิดใจกับเพื่อนและได้ช่วยเหลือคุณป้าแห่งโลกหลังความตายเอาไว้พี่สมพันธ์ก็เลยได้สิทธิพิเศษในสิ่งที่เขาเลือกว่าอยากมีชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าบอลไทยจะได้ไปบอลโลกกระทั่งในอายุสามร้อยยี่สิบหกปีไทยได้ไปบอลโลกจริงๆพี่สมพันธ์ก็เลยได้ไปสู่สุคติหลังจากนั้นหนึ่งวันตัวละครนี้จึงมาพร้อมกับความฮาแบบตลกร้ายในขณะเดียวกันเขาก็เป็นตัวละครที่ชี้ให้เห็นว่าการทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ย่อมได้ผลดีตอบแทนเอาล่ะและก่อนจะไปกันที่ข้อสังเกตสุดท้าย The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนของช่องเอาไว้ด้วยนะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีที่มีครบทุกอย่างด้านไอทีประจำเดือนกันยายนทาง Advice ก็จะมีโปรพิเศษมากมาย ทั้งดีลเด็ดแบรนด์ดังทุกวันศุกร์ที่เอาสินค้าไอทีแบรนด์ชั้นนำมาจำหน่ายในราคาพิเศษพร้อมโค้ดส่วนลดช็อป save sale ช็อปเดือนเก้าคุ้มกว่าที่ไหน ผ่อนสบายนาน ยี่สิบสี่ เดือน และเครดิตเงินคืนสูงสุด หกพันหกร้อย บาท หรือสายเกมเมอร์บุกตะลุยอวกาศกับ เอ เอ็ม ดี เพียงซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นที่กำหนดแลกรับฟรีของแถมถึง สอง ต่อ ได้แก่กระเป๋าคาดอกสุดเท่ และโค้ดเกม Starfield เพียงซื้อโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen คู่กับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon ตามรุ่นที่กำหนด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ advice dot co dot th นะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วนโค้ด The Moof ลด หนึ่งร้อย บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ ในซีนที่พี่สำอางกับพี่ใบเข้าไปสำรวจในห้องตุ้ม มันจะมีช่วงที่โทรศัพท์ดังขึ้นครับ ตอนนั้นทั้งคู่ตกใจแล้วก็ยกปืนขึ้นมาเหมือนจะยิงกันเอง พวกเขาต่างคุยกันเป็นลางว่าต่อไปพวกเขาอาจจะยิงกันตายเพราะการตกใจแบบนี้ก็ได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงในตอนใกล้จบนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วล่ะครับ ซึ่งก็ต้องย้ำนะว่าทั้งหมดเป็นการวิเคราะห์ของผมเอง มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้กำกับจะสื่อทั้งหมดก็ได้ แต่ก็คิดว่าเนื้อหาในวิดีโอจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจและก็สนุกไปกับเรื่องราวของเรื่องตลกหกเก้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมเลยครับดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดยังไงกับตัวละครในเรื่องก็แวะมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะ วิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ